บทที่หนึ่งปลาบึกในน้ำลึก บออึกอบึก ปลาบึก เช้าวันนี้พ่อพาปิติไปจับปลาบึกในแม่น้ำโขง พอว่า พ่อว่าปลาบึกอยู่แต่ในแม่น้ำโขงเท่านั้น ลออึกอลึก น้ำลึก ปลาบึก มักว่ายน้ำไปวางไข่ในน้ำลึกๆ มันไม่ชอบน้ำตื้น ทอ ทออึกอทึก บันทึก มีผู้ บออะนอบัน บันทึก แล้ว
ไว้
ไว้ว่าปลาบึกคือปลาน้ำจืดที่ตัวโตที่สุดในโลก บออางอบัง บางตัว ยามถอ
ยาว
ยาว ถออึงอถึง ถึงสามมอเอ
มอเอตอเมตร
กอเมตร เมตร จอ จออือ ดอจืด น้ำจืด ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดอยู่ในแม่น้ำ แต่ปลาทูเป็นปลาทะเล พ่อของปิติจับปลาบึกได้สี่ตัว ยอ ยออือนอ ยืน ยืนยัน พ่อยืนยันว่าปลาบึกตัวโตไม่มีฟัน มันกินลูกปลา ตออะตะ ตะไคร่น้ำ และรออะไร ไรน้ำ ตัวก็ยออะงอยัง ยังโตได้